ฉันกลับมาแล้วนะ
โอ้กลับมาแล้วงั้นเหรอ
ฝันดีนะ
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนสิ ไปอาบน้ำก่อนเถอะ มันช่างหนักเสียเหลือเกิน ดีละ
เอ๊ะ อะไรน่ะ
ฮึ่ม
ผงอาบน้ำงั้นเหรอ
ช่วย
งั้นก็ฝันดีแล้วกันนะ
ใส่ผงสีอาบน้ำในถ้วยกระดาษ ใส่น้ำลงไปเล็กน้อย สุดท้ายก็คนให้เข้ากัน
เอ๊ะ นั่นมัน หมางั้นเหรอ นั่นหมาสินะ นั่นหมางั้นเหรอ นี่นายล้อเล่นใช่ไหม <laughs>
หยาบคาย แล้วเธออยากจะมาลองไหมล่ะ
โอเค เอ๊ะ ไม่นะ ฉันเกือบจะเผลอเข้าไปแล้ว วาดรูปมันก็ดูสนุกอยู่แหละ แต่ฉันยังไม่อยากลงไปอาบน้ำเลย
หืม มีอะไรงั้นเหรอ หรือว่าเธอกลัวที่จะแพ้ฉันงั้นเหรอ
ว่าไงนะ ไม่มีทางหรอกน่า
อืม
ว้าว วาดรูปบนผนังล่ะ ดูเจ้าแมวตัวนี้สิ ช่างน่ารักเสียเหลือเกิน น่ารักจัง
ไงตอนแรกเธอบอกไม่อยากอาบน้ำ แต่ว่าสุดท้ายเธอก็ต้องอาบน้ำ
ว้า นี่น่ะ เป็นเพราะมันดูสนุกยังไงล่ะ
หลังจากอาบน้ำเสร็จ
อ้าย นายลบแมวของฉันไปแล้วอ่ะ ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมกันมานะครับผมก็มีข่าวจะบอกนะครับ คือผมจะทำการย้ายช่องแล้วนะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างช่องใหม่นะ แล้วก็เดี๋ยวจะพยายาม เอ้ยไม่ใช่พยายามสิ เดี๋ยวจะอัพคลิปลงช่องใหม่แล้วนะครับ ส่วนคลิปพวกเนี้ยผมจะลบออกจากช่องนี้แล้วก็ย้ายไปอีกช่องหนึ่งนะ ก็แต่จะเหลือ2คลิปไว้นะครับ เป็นคลิปที่เก่าแล้วนะ ก็มันเก็บไว้เป็นความทรงจำของช่องนี้แล้วกันนะ โอเค แล้วก็ไม่มีอะไรละ เดี๋ยวจะฝากอะไรวะ จะฝากลืม ก็นี่ก็จะเป็นเครดิตของผู้แปลมังงะเรื่องนี้นะ สามารถไปบริจาคเป็น wallet ให้เขาได้นะครับ ตามเบอร์เลยนะ แล้วก็ขอขอบคุณอะไรนะ เขาเรียกว่า fan art ปะ โอ้ยเสียงรถ fan art ด้วยนะครับ สำหรับของน้องไวเวิร์กนะ ขอบคุณมากครับ แล้วก็เรื่องย้ายช่องก็ตามนั้นแหละครับ ก็ไม่มีอะไรละ ก็บ๊ายบายครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าในช่องใหม่ด้วยนะครับผม ฝากด้วยนะ ฝากย้ายไปอยู่ช่องใหม่กันด้วยนะ เดี๋ยวจะทิ้ง